สวัสดีค่ะ วันนี้แพรก็จะมาแชร์มุมมองทองพร้อมกับบอกเทคนิค การวางแนวรับแนวต้านเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องว่า มุมแนวคิดของแพรนะ เรื่องของการเทรดทองในปี 2023 นะคะ หรือปีหน้าเนาะ อันนี้คือ ตอนที่เราอัดคลิปมันก็คือวันที่ 27 เนาะ 27 เดือน 12 ปี 2022 นะคะ ซึ่งมันใกล้จะปลายปีแล้ว ดังนั้นการเทรดในช่วงปลายปีเนี่ยแพรก็ ไม่อยากจะโฟกัสนะคะ ก็คือให้มันผ่านปีนี้ไปก่อนเนาะ ให้กราฟมันวิ่งแบบได้เสถียรก่อน เพราะว่าช่วงนี้แพรก็มองว่ามันค่อนข้างที่จะมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงถ้าเราเทรด ในช่วงนี้เนาะ วันนี้เราจะดูกันตั้งแต่ time frame month เลยนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าใน time frame month นะคะ จะเป็นลักษณะของแท่งแดงที่ปิดต่อเนื่องหลายๆแท่งนะคะ หลายเดือนเลยเนาะ แล้วก็มีแท่งนี้นะคะที่เป็นแท่ง bullish หรือว่าแท่งกลับตัวในฝั่งขาขึ้นนะคะ กลืนกินทั้ง3แท่งนี้ แท่งนี้นะ ดังนั้นพายมองว่า ปีหน้า ในภาพรวมใหญ่ฝั่งขา buy น่าจะได้เปรียบกว่านะคะ แล้วก็ทุกคนคือคิดถึงสภาพความเป็นจริงเนาะ มูลค่าของทองอ่ะมันมีโอกาสน้อยมากเลยที่มันจะแบบว่าลงไปแบบ ลงต่ำมาก ในระหว่างทางของการดันราคาขึ้นนะมันก็จะมีการย่อตัวหรือพักตัวอยู่แล้ว แต่ทีนี้ในการเทรดอ่ะแพรมองว่า ส่วนตัวนะ มองว่าหน้า buy อ่ะได้เปรียบกว่า ถ้าเราพูดถึงในอดีตปัจจุบันนะคะ คืออย่างของไทยอย่างเงี้ยเนาะอ่ะยกตัวอย่าง ทองอ่ะมันบาทละ 8-9 พันนะที่แพรจำได้ตอนที่ซื้อทองครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่แบบว่าเราอายุแบบเรียนจบแล้วหางานทำแบบ คือทำงานแต่18 19เนาะ ครั้งแรกที่ซื้อทองคือบาทละ 7-8 พันกว่า บาทละ 8,000 5,000 6,000ประมาณนี้แหละ แล้วมัน <laughs> คือมันโอกาสมันคือแทบจะเป็นศูนย์เลยที่มันจะกลับไปราคาเดิม ดังนั้นใครที่เทรดหน้า buy แพรมองว่าได้เปรียบกว่าเนาะ แล้วสำหรับคนที่มีทุนนะคะ แล้วก็ มี ถือยาวได้อย่างเงี้ยเขาก็ถ้าเกิดเขาเก็งกำไรในส่วนของ หน้า buy อ่ะ มันก็จะมีโอกาสที่จะ ได้เปรียบสูงกว่า ทีนี้เรา พูดถึงเรื่องของเราดีกว่าในหน้าปัจจุบันนะคะ อันนี้ time frame มันเนาะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ย่อยลงนะคะ มันปิดเป็นแท่งสีเขียวนะคะ แท่งเดือนที่แล้ว แต่ว่าแท่งเนี้ย แท่งล่าสุดเนี่ย เราต้องดูว่าเขาจะปิดเป็นแท่งอะไร แต่ในภาพรวมใหญ่ time frame ใหญ่สุดนะ ก็คือเขายังเป็นคงฝั่งขาขึ้นอยู่เนาะ ทีนี้เราจะไปย่อยลง ไปดู time frame ที่ย่อยลงนะคะ time frame ที่ย่อยลงก็คือ time frame week ต่อมานะคะ เช่นเดิมค่ะแพรจะย้ำถึงวิธีการ3เทียน3สหายแท่งเทียนนี้นะคะ ก็คือแท่ง week 1 2 แล้วก็ 3 แท่งสี นี่คือแท่งปัจจุบันนะคะ ดังนั้นเราจะวางกรอบราคาไว้ที่ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างของเทียนที่เป็นราคาต่ำสุดสูงสุด เราก็จะได้กรอบราคาสีฟ้านี่นะคะ สีฟ้าตรงนี้ ก็คือโซนราคา แนวต้าน ส่วนด้านล่าง คือแท่งนี้ ก็จะเป็นโซนราคาของแนวรับ อันนี้คือเราจะได้กรอบ ราคาที่เป็นแนวรับแนวต้านณตอนนี้นะคะ ทีนี้เราจะไล่กลับไปดู time frame ที่ย่อยลงก็คือ time frame day นะคะ time frame day time frame day เนี่ย ตรงเนี้ยคือเราได้กรอบราคาละ กรอบราคาของแท่งเทียนที่เราวาง 3 แท่งเมื่อกี้นะคะ กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสำหรับการวางแผนโดยใช้แท่งเทียน 3 แท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนของวีคนะคะ มีคลิปเก่าย้อนหลังนะคะ ขอบบนนี้ แล้วก็กรอบล่างคือตรงนี้ ถ้า time frame day เราจะเห็นว่า ช่วงของวันหยุดมันเกิดแก็บขึ้นแล้วก็ day นะคะ ลงมาแตะทำราคาต่ำสุดที่ 176665 ประมาณนี้เนาะ โดยข้อสังเกตนะคะ เราเห็นอะไรไหม เราเห็นว่าเขาลงมาแตะที่บริเวณเส้น MA อันนี้คือ วิธีการใช้เส้น MA เพื่อเป็นแนวรับแนวต้านนะคะ ก็เห็นไหม นี่คือจุดทำกำไรที่เกิดขึ้น บ่อยมาก แล้วให้เราสังเกตดูนะคะว่าเขาลงมาแตะแล้วเขาก็ดันราคาขึ้นไป ไม่สามารถผ่านแนวรับตรงนี้ได้เส้น MA 200 ใน time frame day นะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นแนวรับ ที่แข็งแกร่งจุดหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเป็นจุดที่ เราหาจุดเข้าทำกำไรในฝั่งขาบายนะคะ จุดหนึ่งนะ ต่อมา แท่งปัจจุบันคือแท่งนี้ แท่งของ day คือแท่งนี้เนาะปัจจุบัน เราก็จะย่อยเข้าไปที่ time frame H4 อีก H4 เราเห็นอะไรเอ่ย H4 คือ เขากำลังขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากที่กราฟมาเจอแนวรับนี่เห็นไหม H4 ก็เป็น เส้นสีน้ำเงินของ H4 หรือว่าเส้น MA 200 ของ H4 จุดที่มันเด้งขึ้นตรงนี้ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ นี่คือ เขาเรียกว่าอะไร ขุมทรัพย์ดีกว่า แต่ว่ากรณีนี้มันก็จะใช้ไม่ได้ในช่วงที่เป็นข่าวหรือว่ามีข่าว ที่ว่าแรงๆนะคะเข้ามากระทบเขาก็จะทะลุไปได้หมดแต่ว่าในแบบสภาพปัจจุบันที่ไม่มีข่าวหรือว่าแบบสถานการณ์ปกติโดยทั่วไปอะ โซนราคาเนี้ย จะ เป็นจุดที่ไว้ทำกำไรได้ดีมากๆอย่าลืมนะคะแท่งเทียนยืนเหนืออยู่ บนเส้นแสดงว่าตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับแต่กรณีถ้าเขายืนอยู่แบบแท่งเทียนมันอยู่ด้านล่างเส้นสีน้ำเงินแบบนี้แสดงว่าเขาจะเป็นแนวต้านตรงนั้นเราก็จะใช้เป็นจุดกำไรที่จะมาทำแบบกำไรในฝั่งขาเซล ทีนี้เราเห็นแล้วว่ากราฟมันอยู่ช่วงกลางๆแล้วก็เป็นไปในโซนฝั่งแนวต้านแล้วนะคะ ดังนั้นโซนราคาที่เกิดขึ้นก็คือยังเป็นกรอบเดิมอยู่ ใน H4 ตรงนี้นะคะเห็นไหมอยู่ในกรอบ ในการที่เราจะเทรดช่วง ปลายปีเช่นนี้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนระวังด้วยก็คือให้พยายามเข้าในโซน ที่ราคาสูงๆไปเนาะอย่างโซนเนี่ยมันเริ่มจะเป็นโซนแนวต้านแล้วแนวต้านปัจจุบันก็จะเป็นโซนตั้งแต่เนี่ย18ต้นๆขึ้นไปเนี่ย1814ด้วย1814 1817จนไปจนถึง1824ซึ่งถ้าเขายังไม่หลุดกรอบเราก็อาจจะยังเทรดในหน้านี้ได้ แต่ก็คืออย่างที่บอกว่าก็ต้องระวังแต่ถ้าคุณจะบายตรงไหนคุณก็ต้องมารอแถวนี้ หรือว่าใน time frame ที่ย่อยลงก็ลองหาดูนะคะ ต่อมาที่ time frame H1 H1 ตอนนี้เป็นยังไงเอ่ย จบเป็นแท่งสีเขียวแล้วก็ คือวอลลุ่มการซื้อขายมันค่อนข้างน้อยเนาะมันจะไม่ค่อยมีความชัดเจนเป็นแท่งสั้นๆเล็กๆแบบเนี้ย แต่ว่าก็ยังมองในฝั่งขาบายในช่วงนี้เขาก็ยังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าเขาอยู่ในโซนแนวต้านแล้วถ้าคุณจะ sell ถ้าคุณจะ buy คุณต้องมารอแถวนี้แหละลงมา อย่างน้อยก็แถวนี้ แต่ราคามันไม่สวยแล้วเพราะว่า คือคนจะ buy จะต้องเนี่ยตั้งแต่แถวนี้แหละ แต่ว่ามันไม่ทันนะเนาะมันเป็นช่วง gap ของวันหยุดด้วยนะคะ ถ้าจะให้แนวรับที่ใกล้ที่สุดตอนนี้ก็คือ1791นะคะอันนี้คือเป็นแบบ ช่วงราคาเดิมที่เขาเคยมาทำไว้นะคะ แนวต้านก็18 1826 182 14แต่ถ้าหลุดกรอบไปเราก็จะต้องมาวางแผนใหม่นะคะให้มองภาพรวมใหญ่แบบนี้เห็นไหมคะ H4 วิ่งอยู่ในกรอบแค่นี้เอง อาจจะรอเป็นช่วงหลัง หลังปีใหม่ค่ะ หลังวันหยุดยาวของตลาดยุโรปเนาะก็จะมีความชัดเจนขึ้น สรุปนะคะ ส่วนตัวชอบหน้า คือแบบมองว่าหน้าบายได้เปรียบกว่านะ แต่ก็ต้องรอ buy ในราคาที่ต่ำๆนะคะทุกคน ถ้าอยากความเสี่ยงน้อยเนาะ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามอีกทางช่องทางหนึ่งนะคะ ก็ YouTube ทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพยายามอัพลงไปเรื่อยๆในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ ถ้าคุณเทรดนะคะ ถ้าอยากมีรายได้ เพิ่มนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องแบบ คิดว่าแบบ ว่าเราจะแบบมาหากำไรแบบแค่เราจะมาเทรด แต่ว่าถ้าเราอยากหารายได้จากช่องทางอื่น แม้แต่ใน ตลาด Forex เองก็เช่นกันนะคะ อย่างเช่นการทำ IB หรือว่าการเทรดเพื่อรับค่า rebate หรือว่าค่าเงินคืนที่เราเทรดไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะเทรดได้หรือจะเทรดเสียนะคะ ก็จะมีเงินคืนให้เรา ไปเพื่อเราอาจจะเอาไป เพิ่มเป็นเงินทุนในการ เทรดของเรานะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าระหว่างที่เราฝึกฝนมันไม่มีทางที่ว่ามันจะชนะ 100% มันต้องมีความเสี่ยงเนาะ ทั้งได้ทั้งเสียอย่างเงี้ย แต่ระหว่างนั้นน่ะเราพยายามอย่าเอาเงินของเรา เอามาลงทุนแบบว่า ทั้งที่เรายังรู้ไม่มากพออะค่ะ ก็คือ ระหว่างที่เราสะสมประสบการณ์อยู่อะ มันจะมีทั้งได้ทั้งเสียแหละ แต่โดยส่วนมากเราก็จะเสียมากกว่า แต่เราแบบทำยังไงก็ได้ให้เราไม่ต้องไปควักเงินของเราอะเงินทุนของเราที่มีอยู่อะ เอามาลงแบบลงลงลงไปอย่างเดียวอะพยายามหาเงินให้มันหลากหลายช่องทาง เพื่อที่จะเอามาต่อยอดของคุณตรงเนี้ยให้มันเพิ่มพูนดีกว่าเนาะ ลองดูนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปมาได้นะ